Right and Share สุภาพบุรุษเอสแฟร์แชร์เสื้อให้น้องใส่ครับ
เรียนเชิญค่ะ
ต้นคิดมาว่าเอ๊ะเราควรจะมีอะไรที่ คิดทำอะไรให้กับสังคมนะฮะแล้วก็เวลาที่เราคิดเนี่ยเราก็จะคิดถึงเรื่องเด็กๆก่อนนะครับเพราะว่าเด็กนี่ก็คือเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไป